อาจารย์ครับงานวิจัยมีส่วนช่วยตลาดทุนยังไงครับ
ก็เหมือนมี GPS ช่วยไม่ให้หลงทางในตลาดที่เต็มไปด้วยข้อมูลเยอะๆ
งานวิจัยคือหลักฐานเชิงประจักษ์ ช่วยสร้างความเข้าใจ ประกอบการตัดสินใจในการขับเคลื่อนตลาดทุน
รู้ไหมครับว่างานวิจัยคือหัวใจสำคัญในการพัฒนาตลาดทุนให้มั่นคง โปร่งใส และทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยี การกำกับดูแล หรือการสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับนักลงทุนไทย ถ้าอยากรู้ว่าอนาคตตลาดทุนไทยจะไปทางไหน ห้ามพลาดนะครับ กับงาน SEC Capital Market Symposium 2025 งานนี้ไม่ธรรมดา เพราะเป็นเวทีรวมพลังนักวิจัย นักวิชาการ และคนในตลาดทุน มาร่วมกันขับเคลื่อนอนาคตของตลาดทุนไทย ในงานสัมมนาวิชาการด้านตลาดทุนแห่งปี SEC Capital Market Symposium 2025 พบกับกิจกรรมที่น่าสนใจภายในงาน เช่น เสวนาโดยผู้ทรงคุณวุฒิและผู้บริหารระดับสูงของก.ล.ต.การนำเสนอผลงานวิจัยตลาดทุนจากนักวิจัยหลากหลายแขนงมารวมกัน ปาฐกถาพิเศษ และมุมมองนโยบายตลาดทุน จัดขึ้นในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live ของสำนักงาน แล้วมาพบกันในงาน SEC Capital Market Symposium 2025 มาร่วมสร้างอนาคตตลาดทุนไทยไปด้วยกันนะครับ